สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือคาราบาวครับรอบที่ สาม ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แบรดฟอร์ดแพ้ให้กับมิดเดิลสโบรไป ศูนย์สอง เอ็กเซเตอร์เอาชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ อิปสวิชทาวน์เฉือนเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไป สามสอง แมนฟิลด์เสมอกับปีเตอร์โบโลไป สองสอง ครับ ต้องโดนจุดโทษแล้วก็เป็นแมนฟิลด์ที่ชนะจุดโทษ แล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ พอร์ตเวลเฉือนเอาชนะซัตตันยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง ซอฟฟอร์ดซิตี้แพ้ให้กับเบอร์ลี่ไป ศูนย์สี่ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สามศูนย์ นะฮะ โดยได้ประตูจากกานาโช คาเซมิโร่ และก็อองโตนี่ มาซิยาวนะฮะ ก็ผู้ที่ชนะก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ สี่ ต่อไป และเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมรอบที่ สาม ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมก็จะมีแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน แบล็กเบิร์นพบคาร์ดิฟซิตี้ บอร์นมัธเจอกับสโต๊กซิตี้ เบรนท์ฟอร์ดเจออาร์เซนอล เชลซีเจอไบรตัน ฟูลแลมพบกับนอริชซิตี้ ลินคอล์นซิตี้จะเจอกับเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ คู่นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นบิ๊กแมตช์เลย นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้